วันนี้ครับเรามาผัดหมี่ซั่วทานกันดีกว่าครับ เป็นผัดหมี่ซั่วแบบครบทุกรสชาติ เข้มข้นอร่อยแน่นอนครับผมเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มไม่ขาดไม่เละไม่พันกัน ใครๆก็ผัดได้ผัดง่ายๆด้วยวิธีนี้เลยครับผมเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาต้มหมี่ซั่วให้สุกกันก่อนครับ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำหมี่ซั่วลงต้มได้เลยครับ น้ำหนักของหมี่ซั่วสองร้อยกรัมนะครับ ใช้เวลาต้มสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็ตักหมี่ซั่วขึ้นมาได้เลยนะครับผม ถ้าไม่แน่ใจว่าสุกก็ลองจับลองมาชิมดูก็ได้ครับว่าสุกหรือยังนะครับ ต้องต้มให้สุกนะครับ จากนั้นนำเส้นมาล้างน้ำในน้ำเปล่านะครับ ให้เส้นเนี่ยคลายตัวไม่ติดกัน แล้วก็ทำให้เป็นการล้างอีกครั้งหนึ่งไม่เค็มด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือผัดกันเลยครับ น้ำมันพืชใส่นิดหน่อยครับ แล้วก็นำกระเทียมสับเป็นกระเทียมไทยหนึ่งหัวครับผม ลงไปผัดให้เหลืองหอมก่อนครับ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับผม เครื่องปรุงครับก็จะมีน้ำมันหอยครับ ประมาณ หนึ่งช้อนนะครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ อีกหนึ่งช้อนเหมือนกันครับ ถ้าใครชอบรสชาติเค็มกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำหวานลงไปด้วยนะครับผมสักครึ่งช้อนนะครับ ให้สีเนี่ยเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสีเข้มก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นครับก็ใส่น้ำตาลทรายขาวอีกหนึ่งช้อนครับ ใส่พริกป่นครึ่งช้อนชานะครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดเนี่ยหรือว่าให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ น้ำส้มสายชูอีกสักครึ่งช้อนนะครับ ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลยครับผม คะน้าเราใช้ประมาณ สามร้อย กรัมนะครับผม ใช้เป็นผักชนิดอื่นก็ได้ครับ เช่นกะหล่ำปีนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับต่อจากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยครับ ลูกชิ้นของเราประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ เป็นลูกชิ้นหมู ใส่เป็นลูกชิ้นไก่ หรือว่าใส่เป็นเนื้อหมูแทนก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปผัดรวมได้เลยครับ เอาละครับแค่นี้เองครับผมง่ายๆครับสำหรับผัดหมี่ซั่วนะครับสูตรครบทุกรสชาตินะครับผมชอบรสชาติใดเป็นพิเศษเนี่ยก็ปรุงตามความชอบก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะนำไปไหว้เนี่ยก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับไม่ต้องปรุงรสจัดก็ได้นะครับผมเนี่ยครับเส้นก็จะเหนียวนุ่มน่าทานนะครับผมเส้นนุ่มแต่ว่าเส้นเนี่ยจะไม่ขาดไม่เละนะครับถ้าผัดวิธีนี้ครับ เส้นเนี่ยสองร้อยกรัมนะครับพอผัดออกมาแล้วก็ได้เต็มเต็มถาดแบบนี้เลยนะครับผมก็อิ่มอร่อยกันได้ทั้งครอบครัวนะครับใครที่ชอบวิธีนี้นะครับก็ลองไปผัดทานกันได้ง่ายมากๆแป๊บเดียวก็ได้ทานเลยนะครับเส้นเหนียวนุ่มรสชาติเนี่ยก็จะผัดแบบว่ากลมกล่อมลงตัวนะครับไม่ได้เน้นจัดจ้านมากนะครับใครชอบรสชาติใดเป็นพิเศษก็ปรุงได้นะครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ